สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวแบบใช้งานจริงเลย Samsung Galaxy S23 FE นะครับวันนี้พามาเที่ยวข้างนอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้กล้องเนี่ยมันได้กล้องของ S23 Plus มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ามือถือราคา 20,000 กว่าบาทเนี่ยที่บอกว่ากล้องระดับเรือธงเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนพร้อมแล้วก็เราไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับ S23 FE ที่เราจะมาใช้งานเขาเต็มๆวัน 1 วันเนี่ยในการนำทางในการเดินทางจากกรุงเทพไปนครราชสีมานะครับวันนี้ผมก็ใช้ตัว S23 FE ในการนำทางโดยการเสียบเข้ากับรถนะครับแล้วก็เปิดตัว Android Auto นะครับในการนำทางไป ก็พบว่าเรื่องของการจัดการความร้อนเนี่ยทำได้ดีเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เขามาพร้อมกับ Exynos 2200 นะครับเป็นชิป 4 นาโนเมตร พร้อมกับแผง Vapor Chamber ขนาดใหญ่นะครับแม้ว่าจะเป็นการเสียบสายที่มันเป็นการชาร์จไฟนะเหมือนการชาร์จไฟเข้าไปแล้วก็ใช้งานเต็มระบบไปด้วย เพราะว่ามีทั้งการเปิดเพลงนะครับมีทั้งการนำทางโดยการนำทางเนี่ยมันก็ใช้ทั้งตัว GPS ไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อตลอดเวลานะครับผลก็คือผมว่านำทางได้ดีนะครับบอกเส้นทางค่อนข้างแม่นรถเลี้ยวปุ๊บตัวลูกศรก็เลี้ยวตามนะครับเรียกว่าใช้นำทางไม่มีปัญหาเลยนะครับถึงที่หมายโดยปลอดภัยดีแล้วก็แม่นยำสุดๆไปเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประสิทธิภาพระดับเรือธงนะครับที่เราพบได้ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ เรื่องที่เด่นที่สุดนะครับของ S23 FE เนี่ยก็คือเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องระยะทำการนะครับบอกเลยว่าใช้งานได้สบายๆอย่างพอพกมาเที่ยวนะครับมันมีเลนส์ telephoto ที่ค่อนข้างคุณภาพดีมากๆนะครับเลนส์ telephoto ของเขาเนี่ยเป็น optical 3 เท่า แล้วมันซูมได้ไกลสุดแบบ space zoom คือ 30 เท่า เพราะฉะนั้นระยะที่ผมไปลองใช้งานมานะสักประมาณ 20 เท่าเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ชัดเจน ถ้าเป็นตัวหนังสืออ่านชัดเลยนะครับแล้วก็ที่ยิ่งถ่ายในแบบ area ที่มันสว่างๆแบบนี้นะครับนั่นเองนะครับ ในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ S23 FE เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED 2X นะครับ อัตรา refresh 120 Hz ข้อดีคือใช้งานกลางแจ้งสบายนะ ถ้าแบบแดดไม่ได้จัดมากประมาณอย่างเงี้ยโหคือถือว่าชัดเลยนะครับ มองเห็นอะไรได้ค่อนข้างที่จะดี แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อใช้ในสภาพแสงที่มันแดดจัดมากๆจริงอย่างเช่นแดดตอนเที่ยงนะครับ อาจจะต้องมีเพ่งบ้าง แต่โดยรวมถือว่ายังคงใช้งานได้ดีอยู่นะครับสำหรับหน้าจอแล้วก็เรื่องของการลื่นไหลในการใช้งานถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับจอของรุ่นนี้นะ สำหรับประสิทธิภาพนะครับของเครื่องนี้นะ S23 FE นะครับก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปเนี่ยเราลองเล่นเกมให้ดูแล้วนะครับก็สามารถ เล่นเกมที่ยอดนิยมตอนนี้ได้สบายๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามาใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ผมกดนำทางมาตั้งแต่ที่กรุงเทพเลยนะครับขับรถมาก็ GPS ค่อนข้างแม่นนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแม้ว่าจะมาอยู่ในพื้นที่ที่บางเครื่องสัญญาณอ่อนอันนี้ยังขึ้นเต็ม4ขีดอยู่แล้วก็สามารถเชื่อมต่อนำทางเข้าอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีอยู่นะครับสำหรับการนำทางต่างๆส่วนในเรื่องความร้อนนะครับผมไปลองถ่ายภาพมาตอนกลางวันแดดจัดๆเลยก็ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีนะครับยังไม่เจออาการแต่ว่ามันถ่ายภาพแล้วร้อนจนเครื่องมันดับไปเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับประสิทธิภาพของ S23 FE นะครับเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าชิปอย่าง Exynos 2200 เนี่ย ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนได้แน่นอนนะครับรวมถึงคนที่ชอบเล่นเกมด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับของ Samsung Galaxy S23 FE ต้องบอกว่าในทริปนี้เนี่ยเราใช้เขานำทางแล้วก็เสียบสายชาร์จนะครับกับตัวรถเพราะว่าตัว Android Auto เนี่ยมันเป็นแบบเสียบสายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบตเตอรี่เองเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ test ได้ว่าใช้งานได้ทั้งวันแต่ตอนที่เราถอดเขาออกมาจากรถนะครับแล้วก็เอาไปใช้งานถ่ายภาพถ่ายอะไรเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า ผมถ่ายภาพหนึ่งทริปเนี่ยประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแบตลดไปไม่ถึง 20% นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามองในภาพรวมเลยอ่ะถ้าเราไม่ได้ชาร์จไฟไปด้วยเนี่ยผมคิดว่าใช้งาน 1 วันนะครับกับ S23 FE ถือว่าสบายๆนะครับแล้วก็เรื่องของระบบการชาร์จไฟเองรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะครับก็คือสามารถชาร์จแบบเสียบสายได้อยู่ที่ 25 วัตต์นะครับชาร์จไฟ 50% เนี่ยใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองหรืออาจจะชาร์จด้วยวิธีการชาร์จแบบไร้สายได้เพราะตัวนี้ก็รองรับ Fast Wireless Charging เวอร์ชัน 2.0 นะครับอย่างรถใครมีตัวแท่นชาร์จไร้สายก็สามารถวางแท่นชาร์จไร้สายแล้วก็นำทางแบบไร้สายได้เลยกรณีที่รถของเพื่อนๆรองรับ Android Auto แบบไร้สายนะครับ นอกจากนี้นะครับ S23 FE เนี่ยยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่ให้ความเป็นเรือธงสูงมากนะครับมือถือรุ่นนี้เนี่ยผมว่าเป็นดีไซน์ที่สวยแล้วก็สีอย่างที่ผมได้มาเนี่ยตัวสีฟ้าถือว่าเป็นสีที่สวยมากเลยนะมันก็เข้ากับบรรยากาศแบบดูมีความชิคๆเป็นอย่างมากที่สำคัญคือตัวเครื่องมันเองเนี่ยรองรับการกันน้ำกันฝุ่น IP68 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายลุยๆหน่อยนะครับอาจจะชอบเอามือถือไปถ่ายภาพทะเลถ่ายน้ำตกน้ำกระเด็นใส่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับรุ่นนี้รองรับการกันน้ำ 1.5 เมตรยาวนานได้ถึง 30 นาทีเลยทีเดียวนะครับ สรุปนะครับวันนี้เราเอา S23 FE ออกมาข้างนอก 1 วันเต็มๆเลยนะครับใช้ในการนำทางนะครับก็ถือว่านำทางได้ดีใช้ในการถ่ายภาพนี่ก็คือสุดยอดมากๆทั้งตัวภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับด้วยตัวที่เขาเนี่ยมีเลนส์ซูมสามารถซูมได้ไกลนะครับซูมได้อย่างน้อยได้10 เท่าเนี่ยผมว่าระยะนี้ใช้งานสบาย 20 หรือ 30 เท่าก็ถือว่าพอจะใช้งานได้แค่มีสภาพแสงเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะหน่อยนะครับส่วนเรื่องของวิดีโอเองนะครับวิดีโอเนี่ยปกติก็ถ่ายได้คมชัดอยู่แล้วหรือถ้าเกิดว่าต้องการมี action หน่อยๆใช้ตัว Super Steady ช่วยในการถ่ายวิดีโอก็ทำให้เพื่อนๆได้วิดีโอที่มีความหลากหลายมากขึ้นไม่จำเป็นต้องยืนถ่ายนิ่งๆเสมอไปนะเรา movement ใช้ Super Steady ก็ช่วยได้นะครับ เรื่องของตัวหน้าจอเองเนี่ยหน้าจอก็มาระดับเรือธงนะครับ Dynamic AMOLED 2X ผมใช้งานกลางแจ้งให้ดูแล้วนะครับ ก็พอใช้งานได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแดดไม่ได้จัดมากๆ ตัวนี้ถือว่าหน้าจอโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับตัว S23 FE โดยรวมก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์คลาสเรือธงในราคา 20,000 กลางๆ ที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ใครที่กำลังเล็งมือถือรุ่นใหม่อยู่นะครับ S23 FE ถือว่าเป็นมือถือที่ไม่ควรมองข้ามรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราปิดท้ายกันด้วย วิดีโอสวยๆนะครับที่เราถ่ายมาด้วยตัว S23 FE นะครับ ก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ